สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ของเรา ก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์ สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อมีเวลาว่าง เราก็จะเห็นหนุ่มนนกุลขับรถไปส่งแอฟทักษอรที่รายการสามแซบหรือแม้แต่ไปงานต่างๆ ก็จะเห็นนนกุลไปด้วยตลอด และเมื่อมีงานสำคัญสำคัญของทั้งสองครอบครัว ก็จะเห็นนนกุลกับแอฟตัวติดกันแทบตลอด ล่าสุดก็มีภาพประทับใจเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะสำหรับหนุ่มนนกุลชานนท์ที่เดินทางไปเป็นผู้ปกครองให้น้องปีใหม่ แทนแอฟทักษอรที่ติดภารกิจ โดยงานนี้หนุ่มนนกุลก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องปีใหม่ กับการพรีเซนต์ไอเดีย บอกเล่าชุดที่ออกแบบ และตัดเย็บด้วยตัวเองผ่านแฟชั่นโชว์หลังจบคลาส ที่ครั้งนี้น้องปีใหม่ลงเรียนคลาสแฟชั่นเป็นครั้งที่2แล้ว ต้องบอกว่าพัฒนาและออกแบบต่อยอดจากครั้งเก่าได้สุดยอดมาก อย่างไรก็ตามทางด้านของแอฟทักษอร เมื่อเสร็จภารกิจก็รีบตามไปสมทบทันที เรียกได้ว่าน่ารักอบอุ่นสุดๆกันไปเลยทีเดียว นนกุลทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ดูแลทั้งน้องปีใหม่ ทั้งแอฟทักษอรเป็นอย่างดี และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ